ชาติมหาอำนาจอเมริกาอิสราเอลกำลังแบ่งเค้กซีเรียกัน การปกครองของอัลจูลานี่ไม่ง่ายในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์ในตะวันออกกลางอีกคลิปหนึ่งนะครับประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2567 ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ในตะวันออกกลางโดยเฉพาะที่ซีเรียตอนนี้มันกลายเป็นรัฐที่ไร้รัฐแล้วนะครับหลังจากที่รัฐบาลอัลฮัสซัดนะครับถูกกลุ่มกบฏที่นำโดยฮัสซันอับดุลกานีหรือว่าอันจูลานีเนี่ยนะครับสามารถพากลุ่มกบฏเคลื่อนที่จากเมืองอิดลิบทางตอนเหนือ มาถึงทางตอนใต้ควบคุมส่วนใหญ่ของประเทศซีเรียไว้ใช้เวลา 11 วัน สถานการณ์ที่อันจูลานีจะควบคุมประเทศซีเรีย ให้มันอยู่ได้นะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ถ้าเราจำได้นะครับการล่มสลายของผู้นำเผด็จการคนหนึ่งที่อยู่ในตะวันออกกลาง นั่นก็คือการล่มสลายของ กัดดาฟีนะครับกัดดาฟีนั้นดูเหมือนว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นต่อมาหลังจากที่มูฮัมหมัดกัดดาฟีเนี่ยครับถูกโค่นล้มจากทางฝั่งชาติตะวันตกมันก็ทำให้ประเทศที่เขา ครอบครองอยู่นะครับต้องเผชิญกับภาวะการจลาจลซึ่งมันเหนือการควบคุมจากการที่ สามารถจัดการ มูฮัมหมัดกัดดาฟีเนี่ยได้เนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับการที่ซีเรียเนี่ยนะครับตอนนี้หลังจากที่ ประธานาธิบดีอัลฮัสซัดต้องลี้หนีภัยไปอยู่ที่รัสเซียเพราะนั้นการควบคุมประเทศที่เกิดขึ้นจากผู้นำคนล่าสุดอันจูลานีเนี่ยนะครับมันก็ไม่ง่ายเหมือนกันที่จะควบคุมกลุ่มนักรบต่างๆกลุ่มกบฏต่างๆที่อยู่ในภูมิภาคแถบนี้นี่นะครับไล่เลียงแล้วมันก็มีเกือบ6กลุ่มเหมือนกันเพราะนั้นการที่กลุ่มแต่ละกลุ่มนี่แหละครับก็ต้องการแยกเป็นก๊กเป็นเหล่าต้องการมีตัวตนต้องการอำนาจครอบครองต้องการผลประโยชน์นี่แหละครับมันไม่ใช่เรื่องยากที่จะควบคุม ประเทศซีเรียนะครับองคาพยพประเทศซีเรียให้สามารถเดินทางไปสู่อนาคตข้างหน้าได้อย่าลืมนะครับว่ากำลังทหารของซีเรียนั้นมันก็ยังมีอยู่นะครับแต่ดูตอนนี้ดูเหมือนว่าแต่ละกรมแต่ละกองมันก็ไม่สามารถควบคุมได้แม้ว่าจะบอกว่าจะ พร้อมที่จะอยู่ในความครอบครองหรือการควบคุมของอันจูลานีแต่มันก็ไม่ใช่ง่ายที่เขาจะควบคุมองคาพยพประเทศซีเรียขนาดใหญ่ได้ท่านผู้ฟังครับหลักๆตอนนี้ซีเรียมันก็จะแยกมองเห็นชัดเจนก็คือเคิร์ดทางด้านเหนือที่อยู่ในอิทธิพลของอเมริกาและก็ทางด้านที่ติดกับประเทศตุรกีก็จะมีกลุ่ม ชาติเสรีซีเรียนะครับที่อยู่ในการสนับสนุนของตุรกีขนาดทางด้านใต้ลงมานอกจากกลุ่มของ HTS หรือว่าอันจูลานีเลยนะครับมันก็ยังมีกลุ่ม ISIS นะครับมันยังมีกลุ่ม ISIS นะครับกลุ่มของ นักรบ SOR นะครับหรือว่า Operation Room กลุ่ม ISIS หรือว่า Islamic State in Iraq and Syria นะครับมีกลุ่ม SNA Syrian National Army นั่นแหละครับซึ่งดูเหมือนว่ากลุ่มแต่ละกลุ่มเหล่านี้เนี่ยนะครับมันก็ยังไม่สามารถรวมตัวกับกลุ่มของอันจูลานีได้ท่านผู้ฟังครับ ช่วงสงครามที่มันเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนรัฐบาลกระทันหันเกือบ2สัปดาห์ที่ผ่านมาประเทศที่ดูเหมือนว่ามีความเคลื่อนไหวมากที่สุดนะครับหลักๆมันก็จะมีอิสราเอลกับอเมริกาเพราะว่าเห็นชัดๆเลยนะครับว่าอิสราเอลกับอเมริกาตอนนี้รวมหัวกันจะยึดประเทศในบริเวณพื้นที่ติดพรมแดนของที่ตัวเองมีความควบคุมอยู่นะครับเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆอเมริกานั้นที่ให้การสนับสนุนกลุ่มเคิร์ดที่อยู่ทางด้านตอนบนถ้าตามรูปภาพก็จะเป็นสี ส้มๆนี่แหละครับอเมริกานั้นโดยกลุ่มเคิร์ดนั้นก็จะพยายามมีอิทธิพลรุกดินแดนเพิ่มเติมเข้ามาลงทางด้านใต้มาเรื่อยๆนะครับเพราะตามรายงานนี่แหละครับมันก็จะมีคลิปวิดีโอของกองกำลัง อเมริกาที่อยู่ในเคิร์ดนี่แหละครับรวมอาจจะเป็นกลุ่มเคิร์ดได้มีการเคลื่อนไหวขับรถลำเลียง หุ้มเกราะนะครับเข้ามาในพื้นที่ซีเรียเพิ่มขึ้นทางตอนใต้ขณะเดียวกัน อเมริกานั้นดูเหมือนว่าอาจจะไม่ต้องการให้กลุ่มเคิร์ดนี่แหละครับขยายพื้นที่มากเท่าไหร่เพราะว่าพื้นที่ปัจจุบันที่กลุ่มเคิร์ดดูแลอยู่นี่แหละครับมันก็มากเกือบครึ่งหนึ่งของซีเรียเข้าไปแล้วเพราะฉะนั้นในบริเวณที่กลุ่มเคิร์ดดูแลที่อเมริกาหนุนหลังนี่แหละครับมันมีทรัพยากรสำคัญก็คือน้ำมันเพราะฉะนั้นเห็นเลยแหละครับว่าความหัวหมอของอเมริกานี่แหละครับรักษาผลประโยชน์ของตัวเองนั่นก็คือน้ำมัน อีกเรื่องหนึ่งขณะเดียวกันเรื่องของการปราบปรามกลุ่มกบฏไอซิสมันก็ยังเป็นเรื่องหลักของ กลุ่มเคิร์ดที่อเมริกาหนุนหลังหลักๆก็จะมีน้ำมันนี่แหละครับเข้าไปไหนอเมริกาก็จะมีน้ำมันที่นั่นเป็นเรื่องผลประโยชน์ที่อเมริกาต้องดูแลบริเวณไหนไม่มีน้ำมันนี่แหละครับมันก็อาจจะไม่สนใจเท่าไหร่ท่านฟังครับนอกจากอเมริกาที่มีการอาจจะลุกคืบของกลุ่มเคิร์ดแบบเงียบๆนี่แหละครับไม่เป็นข่าวเท่าไหร่แต่ดูเหมือนว่าชาติที่มีการลุกอย่างมากเลยครับและก็เรียกได้ว่าลุกพื้นที่ซีเรียแบบ ตรงๆเลยไม่ต้องอ้อมค้อมอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วก็หาข้ออ้างว่าเพื่ออะไรก็ว่าไปชาติที่ว่าก็คืออิสราเอล หลังจากที่การล่มสลายของฮัสซัดเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมาท่านผู้ฟังครับอิสราเอลก็เคลื่อนพลเข้าไปบริเวณที่ราบสูงโกลันเลยครับที่ราบสูงโกลันนั้นพื้นที่มากกว่า 1,800 ตารางกิโลเมตรนี่แหละครับมันกลายเป็นพื้นที่ที่ อิสราเอลตอนนี้เข้าไปยึดครอง ตอนนี้อิสราเอลไม่ใช่เฉพาะพื้นที่ที่ราบสูงโกลันนะครับมันเลยไปถึงโน่นเลยนะครับภูเขาเฮอร์มอนภูเขาเฮอร์มอนนั้นก็จะเป็นภูเขาที่สูงที่สุดนะครับเมื่อมองจากลงไปนี่แหละครับถ้าเผื่อไปตั้งเรดาร์ไว้บริเวณตรงนี้นี่นะครับมันจะมองเห็นทั้งหมดเลยทั้งเลบานอนทั้ง ซีเรียเรียกได้ว่ากรุงดามัสกัสในรัศมีไม่เกิน40 กิโลเมตรนี่แหละครับมองเห็นทุกความเคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นทหารของจากหน่วยรบพิเศษซาแรกของกองทัพอิสราเอลนี่นะครับมันก็เลยมีการไปปฏิบัติการอยู่บนภูเขาโฮมันฝั่งซีเรียซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่หน่วยของทหารซีเรียเข้าไปปฏิบัติการบนเทือกเขาโฮมอนแห่งนี้ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับหน่วยรบนั้นได้เข้าไปควบคุมจุดสังเกตการของกองกำลังสันติภาพแห่งสหประชาชาติในขณะที่ราบสูงโกลันนี่แหละครับมันกลายเป็นพื้นที่สำคัญที่อิสราเอลตอนนี้เข้าไปยึดครองหมดแล้วล่ะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ยึดครองตรงๆเลยครับพื้นที่โกลันที่ราบสูงโกลันท่านผู้ฟังครับที่ราบสูงโกลันนี่นะครับทำไมมันจึงมีความสำคัญ ในเรื่องของที่ราบสูงโกลันนี่แหละครับเพราะว่าที่ราบสูงโกลันนี่แหละครับมันเป็นที่สูงที่เป็นต้นกำเนิดจากภูเขาไฟนะครับทอดยาวจากเหนือจรดใต้นะครับอยู่ห่างจากกรุงดามัสกัสประมาณ60 กิโลเมตรมันมีอาณาเขตติดแม่น้ำยามุกนะครับและก็แม่น้ำทะเลกาลินีนะครับเพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นพื้นที่สำคัญที่มันสำคัญเพราะว่ามันเป็นจุดให้สังเกตการเคลื่อนไหวในซีเรียได้และก็เป็นภูมิศาสตร์ด้านน้ำนี่แหละครับสำคัญมันมีแม่น้ำลำธารหลายสายดินที่อุดมสมบูรณ์สามารถปลูกเพาะปลูกทั้งองุ่นสวนผลไม้รวมถึงปศุสัตว์หลักๆสำคัญนี่แหละครับเขาบอกว่ามันมีบ่อน้ำมันอยู่ในบริเวณแถบนี้ด้วยนะครับซึ่งมีการค้นพบน้ำมันเมื่อ ปี 2558 หลายพันล้านบาร์เรลเหมือนกันเพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นจุดสำคัญของที่ราบสูงโกลันท่านผู้ฟังครับการที่ อิสราเอลไปยึดพื้นที่ราบสูงโกลันและก็ผนวกเข้าเป็นดินแดนเมื่อปี 2524 เนี่ยครับดูเหมือนว่าสหประชาชาติรวมถึงประเทศต่างๆไม่เห็นด้วยนะครับที่เห็นด้วยดูเหมือนว่าจะมีอเมริกาเนี่ยครับในปี 2019 รัฐบาลของทรัมป์นี่แหละครับได้ให้การรับรองที่ราบสูงโกลันอย่างเป็นทางการว่าเป็นส่วนหนึ่งของอิสราเอลเรียกได้ว่าอเมริกากับอิสราเอลตอนนี้รวมหัวรวบหัวรวบหางที่จะแบ่งแยกดินแดนของซีเรียอเมริกาก็จะเอาทางตอนบนของซีเรียตามภาพก็จะเป็นกลุ่มนักรบเคิร์ดนี่แหละครับควบคุมดูแลอยู่ขณะที่ทางตอนถ้าฝั่งติดของอิสราเอลโดยเฉพาะที่ราบสูงโกลันและก็ภูเขาเฮอร์มอนนี่แหละครับ อิสราเอลตอนนี้ริบเรียบร้อยเลยครับจัดการครอบครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วอิสราเอลก็มีการประกาศนะครับว่าจะครอบครองเพื่อป้องกันความปลอดภัยของอิสราเอลเท่านั้นเพราะว่ามันมีรายงานนะครับว่าอย่างโอเลนมาคอสเดนนี่แหละครับโฆษกอิสราเอลกล่าวเอาไว้นะครับว่ากองทัพอิสราเอลนั้นมีความจำเป็นเพื่อเหตุผลด้านการป้องกันประเทศเนื่องจากว่าภัยคุกคามจากกลุ่มฮิญาตที่ปฏิบัติการใกล้ชายแดนเพื่อรับรองความปลอดภัยของพลเมืองของอิสราเอลเองขณะเดียวกันเนทันยาฮูก็มีการประกาศเมื่อวันที่12ธันวาคมที่ผ่านมาเขาบอกว่าการจัดการนั้นเตรียมการดังกล่าวนั้นเป็นเพียงการชั่วคราวแต่จะยังคงดำเนินการต่อไปจนกว่าจะรับประกันความปลอดภัยที่ชายแดนของเราได้ชายแดนของเราได้หมายความว่าไงหมายความว่าถ้าเผื่อชายแดนไม่ปลอดภัย เนทันยาฮูก็บอกว่าจะยึด โกลันเอาไว้อย่างนี้เนี่ยนะครับไม่สนใจว่าใครจะว่าอย่างไรก็ตามเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีรายงานนะครับว่าฝรั่งเศสนะครับออกประณามการยึดพื้นที่ดินแดนของ เกิดขึ้นในขณะนี้โดยฝรั่งเศสบอกว่านะครับว่าเรียกร้องให้เยรูซาเล็มและก็ตะวันตกเคารพบูรณภาพแห่งดินแดนของซีเรียและถอนทหารออกจากพื้นที่ปลอดทหารรวมถึงสหประชาชาติหรือว่า UN นี่แหละครับก็มีการเรียกร้องให้อิสราเอลถอนพื้นที่ออกไปด้วยขณะเดียวกันมันก็มีชาติที่อยู่ในภูมิภาคแถบนี้อย่างเช่นซาอุดิอาระเบีย หรือว่าตุรกีนี่แหละครับได้ออกมาข้อเรียกร้องเหมือนกันอย่างซาอุดิอาระเบียนี่แหละครับได้ออกประณามการกระทำของอิสราเอล โดยเขากล่าวว่าเยรูซาเล็มและตะวันตกกำลังพยายามทำลายโอกาสของซีเรียในการฟื้นฟูความมั่นคงเสถียรภาพและก็บูรณภาพแห่งดินแดนขณะที่ตุรกีนี่แหละครับก็ออกมาประณามเหมือนกันนะครับว่าอิสราเอลพยายามบ่อนทำลายโอกาสของสันติภาพในซีเรียซึ่งดูเหมือนว่า อิสราเอลนี่แหละครับไม่สนใจใครทั้งนั้นเพราะว่าอเมริกาหนุนหลังอยู่แล้วเต็มที่โดยเฉพาะทรัมป์เนี่ยครับตอนนี้ได้แสดงความร่วมมือกับอิสราเอลหลายอย่างนอกจากขยิบตากันริบพื้นที่ซีเรียในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะที่ราบสูงโกลันและก็เทือกเขายอดเขาเฮอร์มอนนี่นะครับมันที่ทำเกิดขึ้นในสถานการณ์ปัจจุบันนี่แหละครับนอกจากนี้นี่นะครับการที่ อิสราเอลโจมตีในเรื่องของระบบป้องกันภัยอากาศอย่างหนักของซีเรียที่อยู่ในภูมิภาคแถบนี้การโจมตีเกิดขึ้นในช่วง 2-3 วันหลังจากการล่มสลายซีเรียนี่แหละครับมีการโจมตีมากกว่า 1,500 ครั้งทำลายเป้าหมายไปแล้วกว่า 500 จุดเรียกได้ว่าฐานทัพสำคัญฐานทัพทางทหารฐานทัพอุปกรณ์นะครับสถานีเรดาร์มันกลายเป็นเป้าหมายการโจมตีของอิสราเอลเรียกได้ว่าตอนนี้อิสราเอลจัดการที่เป็นเสี้ยนหนามที่จะเป็นภัยคุกคามต่อประเทศตัวเองราบคาบเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ซีเรียตอนนี้นี่นะครับในเรื่องของกำลังทหารระบบป้องกันนั้นมันอ่อนเปลี้ยเพลียแรงเต็มทนมันกลายเป็นว่าซีเรียกลายเป็นฐานทัพทางทหารทางอากาศของรัสเซียของอิสราเอลอีกประเทศหนึ่งเรียกได้ว่าอิสราเอล เคลื่อนกองทัพอากาศข้ามผ่านพื้นที่ซีเรียได้อย่างง่ายดายสะดวกโยธินเพราะนั้นเป้าหมายการที่จะไปโจมตีโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านที่มันอาจจะต้องเกิดขึ้นในเร็วๆนี้แหละครับมันก็ไม่ใช่เรื่องลำบากแล้วล่ะครับหลังจากที่ระบบป้องกันภัยอากาศที่ต่อต้านกองทัพอากาศอิสราเอลนั้นมันไม่มีแล้วในปัจจุบันรวมถึงอิหร่านนั้นตอนนี้ก็เรียกได้ว่าอ่อนแรงเต็มทีระบบป้องกันภัยอากาศก็ไม่มีอิสราเอลโจมตีวันไหนก็ได้ขณะเดียวกันมันก็มีรายงานจากทางฝั่งของทรัมป์นี่แหละครับดูเหมือนว่าทรัมป์บอกว่าไม่ต้องการทำสงครามกับอิหร่านแต่ทรัมป์บอกว่าไม่ต้องการให้ อิหร่านมีอาวุธนิวเคลียร์ก็เหมือนเป็นการขยิบตานี่แหละครับว่าอเมริกาอาจจะจัดส่งขีปนาวุธทลายเกราะหรือว่า GBU 57 ซึ่งเป็นตัวที่หนักที่สุดทำลายได้ลึกลงไป 30-40 เมตรนี่แหละครับให้กับทางฝั่งอิสราเอลเอาไปหย่อนทำลาย คลังฐานปฏิบัติการฐานการสร้างอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านซึ่งอยู่ลึกลงไปชั้นใต้ดินโดยอาจจะเป็นการปฏิบัติการของอิสราเอลหรือว่าอเมริกาเนี่ยครับอาจจะใช้ B2 Stealth นะครับ bomber เนี่ยครับห้อยไอ้เจ้า GBU 57 ตัวนี้ไปทำลายเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแหละครับมันก็เลยทำให้ ผู้นำอิหร่านอย่างคาเมเนอีนี่แหละครับชี้เลยนะครับว่าอิสราเอลกับอเมริกานั้นอยู่เบื้องหลังของการพังทลายของระบบการปกครองของซีเรียเรียกได้ว่าอิหร่านก็รู้ก็มองเห็นแหละครับว่าอิสราเอลกับอเมริกานี่แหละครับกลายเป็นผู้เล่นหลักในสถานการณ์ปัจจุบันที่เรียกได้ว่าบ่อนกัดเซาะบ่อนทำลายซีเรียในสถานการณ์ปัจจุบันที่ผู้นำคนใหม่ของซีเรียนั้นดูเหมือนว่าจะยังไม่สามารถควบคุมองคาพยพของซีเรียได้ทั้งหมดสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่ซีเรียมันกลายเป็นโมเดลหนึ่งที่มันอาจจะทำให้หลายๆชาติเนี่ยแหละครับมองเห็นโอกาสในการที่จะปฏิวัติก็เป็นกันไปได้เพราะว่ากลุ่มกบฏหรือว่ากลุ่มนักรบที่ ในการเคลื่อนพลเลยก็ยึดซีเรียได้ในครั้งนี้เนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้มีกำลังพลมากมายเท่าไหร่ท่ามกลางประเทศซีเรียที่อ่อนแอสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับเทียบเท่ามันก็มองเห็นใกล้ๆก็จะมีอิหร่านนี่แหละครับเพราะว่าความเดือดร้อนของประชาชนชาวอิหร่านก็เกิดขึ้นไม่เว้นวายเหมือนกันจากรัฐบาลของผู้นำทางจิตวิญญาณคาเมเนอีนี่แหละครับมุ่งมั่นในเรื่องของการใช้อาวุธส่งออกสร้างความเดือดร้อนสร้างความวุ่นวายในภูมิภาคแถบนี้ขณะเดียวกันประชาชนอิหร่านก็ไม่ใช่ว่าจะสะดวกสบายเศรษฐกิจจะดีต้องอยู่ด้วยการลำบากแล่นแค้นเหมือนกันขณะที่ผู้นำอยู่ด้วยความสุขสบายนำอาวุธเงินทองที่ขายน้ำมันได้ไปส่งเสริมการทำสงครามประเทศข้างๆเราก็มีนะครับอย่างเช่นพม่าเนี่ยนะครับพม่าก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่ในสถานภาพสุขสมบูรณ์เพราะว่ากลุ่มกบฏกลุ่มต้านก็ยังมีปฏิบัติการอยู่ท่ามกลางความอ่อนแอของรัฐบาลพม่าในปัจจุบันมิงออนไลน์ปัจจุบันนั้นไม่ได้แข็งแรงนะครับว่าอย่างเช่นชนกลุ่มน้อยกลุ่มว้าแดงนี่นะครับ มินออนไลน์ก็ไม่สามารถควบคุมได้รัฐบาลพม่าก็ไม่สามารถควบคุมได้เพราะฉะนั้นโอกาสที่พม่าเนี่ยจะแตกสลายเหมือนกับซีเรียเกิดการกลุ่มกบฏสามารถยกพลเข้ายึดเมืองหลวงพม่าได้มันก็ใช่ว่าจะไม่เกิดขึ้นเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าซีเรียนั้นได้รับการสนับสนุนทั้งอิหร่านทั้งกลุ่มนักรบฮิซบอลเลาะห์ทั้งรัสเซียแต่ก็ยังไม่สามารถรักษาประเทศซีเรียเอาไว้ได้ท่ามกลางกลุ่มกบฏมากมายพม่าก็อาจจะกลายอีกเป็นประเทศหนึ่งในภูมิภาคเราที่อาจจะได้รับอิทธิพลของ กบฏนักรบที่ทำให้สามารถปฏิวัติซีเรียได้กลุ่มกบฏสามารถยึดครองอำนาจได้เพราะฉะนั้นพม่าก็อาจจะกลายเป็นประเทศในภูมิภาคของเรานี่แหละครับอาจจะต้องล่มแตกสลายกลายเป็นรัฐเล็กรัฐน้อยเหมือนซีเรียที่กลายอยู่ในปัจจุบันนี่แหละครับอาจจะดูแล้วนะครับว่าซีเรียนั้นอาจจะคงไม่สามารถรักษาสภาพประเทศเอาไว้ได้อย่างน้อยๆก็จะมีรัฐประเทศของเคิร์ดนี่แหละครับแยกมารัฐหนึ่งอาจจะต้องมีรัฐที่อยู่ทาง ภูมิภาคทางตอนเหนือที่อยู่ในความครอบครองของตุรกีอีกรัฐหนึ่ง อิสราเอลก็อาจจะเป็นชนกลุ่มน้อยหรืออาจจะเป็นกันชนอีกรัฐหนึ่งนะครับนอกนั้นนะครับมันก็ยังมีกลุ่มไอซิสที่ยังมีความแข็งแรงอยู่เพราะนั้นไม่ง่ายที่จะรวบรวมประเทศซีเรียให้กลายเป็นปึกแผ่นเหมือนเดิมท่ามกลางสถานการณ์ที่ผู้นำคนใหม่นั้นยังไม่มีพละกำลังไม่มีอิทธิพลไม่มีอะไรทั้งนั้นที่จะไปครอบครองนำกลุ่มกบฏต่างๆเหล่านี้มารวบรวมเป็นปึกเป็นแผ่นท่ามกลางสถานการณ์ที่มันดำเนินอยู่ที่ดูเหมือนว่า ตุรกีก็ยังไม่แสดงบทบาทอะไรนะครับซาอุดีอาระเบียตอนนี้ก็ยังอยู่เฉยๆก็อาจจะรอเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ที่ดูเหมือนว่าคึกคักหนักแน่นที่สุดตอนนี้ก็จะมี2ชาติเท่านั้นนี่แหละครับก็คืออเมริกาโดยเฉพาะอิสราเอลตอนนี้ยึดพื้นที่ใกล้จะถึงเมืองหลวงดามัสกัสแล้วล่ะครับเรียกได้ว่ายึดเรียบๆง่ายๆไม่กระตกกระตากไม่สนใจใครทั้งนั้น
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ